และผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศเป็นหนูน้อยเมืองย่ารุ่นอายุ 7-10 ปีได้แก่ แสดงความยินดีกับหมายเลข 3 ครับน้อง Katy นั่นหมายความว่าหมายเลข 13 น้องวันใหม่เป็นรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ในโอกาสนี้เรียนเชิญพี่หนุ่มครับ คุณนันทพัฒน์เจิมจุติธรรมมอบรางวัลให้กับน้อง Katy และน้องวันใหม่ครับ รางวัลชนะเลิศจะได้ทุนการศึกษา มงกุฎสายสะพาย ถ้วยรางวัล และคอร์สเรียนบุคลิกภาพนะครับจาก Star and Queen